สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาทำการทดสอบและก็ต่อนี้ก็จะเป็นบอร์ด Audio 502MT นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ZK 502MT นะฮะ ซึ่งทั้งสองบอร์ดเนี่ยเขาจะใช้ IC เบอร์เดียวกันนะครับ ก็คือเบอร์ CS8673 นะฮะนี่นะครับ ซึ่ง กำลังขับของเขาเนี่ยอยู่ที่ 40 วัตต์สเตอริโอนะฮะเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าจากตามปกเนี่ยเขาจะบอกว่าประมาณ 50 วัตต์ใช่ไหมฮะแต่ดูจากข้อมูลของ IC แล้วก็คือ 40 วัตต์สเตอริโอนะฮะก็คือ 80 วัตต์โมโนนั่นเองนะฮะ ซึ่งจากคอมเมนต์ข้างบนนะฮะที่สอบถามเข้ามาว่า สามารถที่จะขับดอก sub 4.5 นิ้ว 2 ชุดได้ไหมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบ และก็ ให้วงจรในการต่อใช้งานจริงด้วยนะฮะ มาดูกันเลยครับผม วงจรเริ่มต้นที่แบต 12.6 โวลต์ 4 แอมป์สายดำแดงต่อมาเข้าแจ็ค DC ชาร์จสายสีแดงจ้ำจากแจ็ค DC ชาร์จนะฮะมาผ่านสวิตช์ main on off ก่อนที่จะมาเข้าบอร์ด สายสีดำขั้วลบจากแจ็ค DC ชาร์จต่อมาเข้าบอร์ดโดยตรง สายลำโพง channel ที่ 1 ต่อมาเข้าลำโพง sub 4.5 นิ้ว 50 วัตต์ 4 โอห์มเป็นลำโพง Apple ขั้วบวกของลำโพง sub ขนานมาต่อกับ capa เสียงแหลม 3.3 ไมโครฟาราด 50 โวลต์ต่อมาเข้าขั้วบวกของลำโพงเสียงแหลม สายลำโพงขั้วลบ sub เบสต่อมาเข้าขั้วลบเสียงแหลมโดยตรงลำโพง channel ที่ 2 ก็ต่อเหมือนกันกับ channel ที่ 1 นะฮะแอมป์จิ๋วบลูทูธจะเป็นบอร์ด ZK502MT 40 วัตต์สเตอริโอนะฮะลำโพง sub Apple 4.5 นิ้ว 4 โอห์ม 50 วัตต์ ลำโพงเสียงแหลมลำโพง HK 2 นิ้ว 4 โอห์ม 20 วัตต์ วิธีการต่อแบบนี้จะเป็นการต่อลำโพงระบบ 2.0 2 ทางซ้ายขวาก็คือ Low High หรือว่าลำโพง sub กับลำโพงเสียงแหลม 2 ทางนะครับนี่นะฮะก็คือลำโพงที่จะมาทำการทดสอบให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ก็จะเป็น Apple 4.5 นิ้ว 50 วัตต์ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็เสียงแหลมผมใช้ HK 2 นิ้ว 4 โอห์ม 20 วัตต์นะครับ ซึ่งต่อเป็นระบบสเตอริโอ 2 ทางนะฮะ คือ เบสแหลมนะฮะนี่นะฮะผมก็เดี๋ยววงจรเนี่ยผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแบตเนี่ยผมใช้แบต 12.6 โวลต์ 4 แอมป์นะครับนี่นะครับก็คือทำเป็นวงจรแบบธรรมดาเลยนะฮะไม่มีการโมแล้วก็แบตก็ใช้ไฟที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะฮะ จริงๆแล้วบอร์ดนี้นะฮะสามารถที่จะ ใช้ไฟเลี้ยงได้ ประมาณถึง 19 โวลต์นะฮะ 19 โวลต์จะเหมาะนะครับ แล้วก็ สำหรับ impedance หรือว่าค่าโอห์มของลำโพงเนี่ยก็ควรใช้ที่ 4 โอห์มนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า 4 โอห์มนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ IC ร้อนนะครับ สำหรับสเปคที่เขาแนะนำมาในเพจนะฮะใช้ไฟเลี้ยง DC 9 ถึง 24 โวลต์เนี่ยจากการทดสอบนะฮะและก็การดูสเปค IC ถ่ายแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ไฟสูงสุดในที่ 19 โวลต์นะครับต่ำสุดที่ 12 โวลต์นะฮะส่วนกระแสก็ตามนี้ได้นะฮะก็คือ 3 แอมป์นะครับ บลูทูธก็เป็นระบบ 5.0 ฮะใช้2 Channel นะครับแล้วก็ลำโพงก็สเปคนี้เลยนะฮะตั้งแต่ 4 โอห์มจนถึง 8 โอห์ม ก็กำลังวัตต์เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ 15 จนถึง 100 วัตต์นะฮะในการทนกำลังวัตต์ของตัวลำโพงนะครับ ทำการต่อสายจากตู้ลำโพงมาเข้าตัวบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK502MT นะครับ การต่อใช้งานในการทดสอบครั้งนี้นะฮะผมก็จะ ใช้แบตนะครับต่อกับแจ็ค DC ต่อตรงเลยนะฮะซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะต่อตามวงจรที่ผมให้ได้นะฮะอันนี้ก็เพียงแค่ทดสอบนะครับก็เลยต่อแบบง่ายๆแบบนี้นะครับครับทำการ on สวิตช์นะฮะที่อยู่ตรง main volume นะครับ นี่นะฮะ สังเกตว่าไฟสีน้ำเงินจะติดนะครับก็รอการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ มีเสียงแจ้งเตือนนะฮะก็แสดงว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะฮะ ต่อไปก็ทำการเปิดเพลงทดสอบนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
ตอนนี้ปุ่มปรับนะฮะผมปรับไว้ตรงกลางหมดนะครับ
We rise like
ด้านซ้ายมือจะเป็นเสียงแหลมนะครับ
tall buildings
ตรงกลางก็จะเป็นเบสนะฮะ แล้วก็ volume ขวาสุดนะฮะนี่
as the chemicals they take us higher.
ตามเพลงนะฮะ ก็จะปรับตามเพลงนะครับ
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
เดี๋ยวฟังเสียงการทดสอบนะครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Pull the stars from the
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try.
But all I really know.
ฮะสำหรับการต่อใช้งานบอร์ด 502MT นะฮะจากคอมเมนต์ที่สอบถามเข้ามานะฮะว่าสามารถที่จะใช้กับซับ 4.5 นิ้ว 2 ชุดได้หรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวผมก็ถือว่าขับไหวแล้วก็ขับได้นะฮะ เพราะว่าเราทดสอบที่ไฟ 12 โวลต์เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราทดสอบที่ไฟ 19 โวลต์คือสูงสุดของสเปค IC เนี่ยผมว่าก็ โอเคเลยนะครับเหลือๆเลยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY หรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็กดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ